ก็ลงเป็น พริกลงไปเลยนะฮะ ใช้เป็นจินดาจินดาเขียวนะครับหรือถ้าผู้ชมจะใช้เป็นพริกขี้หนูสวนเขียวก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ แต่สูตรของเชฟชาติเนี่ยใช้เป็นพริกจินดาเขียวนะครับ รากผักชีครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับ กระเทียมดองครับผม แล้วก็จะตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ ลงไปเลยครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็เป็นน้ำปลานะครับ สูตรนี้นะจะเข้มข้นมากท่านผู้ชมจะไม่มีส่วนผสมของน้ำเปล่าเลยนะฮะน้ำมะนาวนะครับ สำหรับผงชูรสนะครับเราจะใส่ทีหลังนะฮะท่านผู้ชมเราจะไม่ใส่ลงไปพร้อมกันนะครับปั่นน้ำจิ้มให้ได้ก่อนให้ละเอียดเลยนะครับค่อยเติมผงชูรสทีหลังเพราะว่าผงชูรสเนี่ยถ้าเกิดใส่พร้อมกันนะครับจะทำให้ สีน้ำจิ้มของเราเนี่ยขุ่นนะครับ อ่ะมา เราก็มาปั่นกันเลยครับ พอน้ำจิ้มเราเนี่ยฮะละเอียดแล้วนะครับ ตักให้ชมท่านผู้ชมนี่ครับ รายละเอียดประมาณนี้นะครับ พอได้อย่างนี้นะครับเราก็มาลงเป็น ผงชูรสนะครับลงไปครับ เดี๋ยวเราก็ปั่นซ้ำนะฮะนิดเดียวพอนะครับ ประมาณนี้นะครับเท่านี้ก็ได้นะครับสำหรับน้ำจิ้ม ของเรา ตักให้ชมนิดนึงครับนี่นะครับ กำลังสวยนะสีสัน